โรงเรียนบ้านพรมสวรรค์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเจ็ด คน ทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการประมัติบุญโพ โดยประยุกต์ใช้หลักการบริหารพอดีโมเดล ประกอบด้วย P Plan การวางแผน O Opportunity การมองหาโอกาส R Research การศึกษาค้นคว้า D Do การลงมือปฏิบัติ E Encourage การให้กำลังใจและสนับสนุน E Evaluation การวัดและประเมินผล เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษา เป็นสถานศึกษาที่มีนวัตกรรม มีรูปแบบการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศและเป็นแบบอย่างได้ ยกระดับครู เป็นครูที่ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งได้อย่างเชี่ยวชาญ บรรลุผลตามบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน และงานมีคุณภาพ ยกระดับคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recovery และผู้เรียนในระดับชั้นประถมต้น ต้องอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ได้รับการพัฒนาและพร้อมเข้าสู่ผู้เรียนที่มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านพรหมสวรรค์เน้นการพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ โดยเฉพาะการเสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน ตามนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่น การทำแปลงผักพอเพียง การทำจักสานเครื่องใช้จากไม้ไผ่ การทำข้าวโป่ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวเกรียบว่าวพรหมสวรรค์ โดยมีการบูรณาการกิจกรรมร่วมกับการจัดการเรียนรู้รายวิชาต่างๆ ส่งเสริมกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง กิจกรรมดังกล่าว สนองสิบนโยบายสร้างคนดีเขตพื้นที่แห่งความสุข ของท่านดอกเตอร์ศิวทัศน์สุขสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม หนึ่งโรงเรียน หนึ่ง Soft Power สร้างคนดีสู่สังคม โดยการบูรณาการกิจกรรมการทำข้าวโป่งพรหมสวรรค์ จากภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่าข้าว ร่วมกับการจัดการเรียนการสอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ อาทิ เรื่องอัตราส่วนจากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่องความร้อนที่ส่งผลต่ออนุภาคจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเรื่องรูปร่างและรูปทรง จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ จนนำไปสู่การจัดทำโครงงานเรื่องข้าวเกรียบว่าวพรหมสวรรค์ โรงเรียนบ้านพรหมสวรรค์มีการพัฒนาครูในการสร้างฐานข้อมูล แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อยกระดับคุณภาพในการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นศูนย์แกนนำด้านแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สามารถขยายผลสู่โรงเรียนต่างๆ ที่ให้ความสนใจในการเข้าร่วมการศึกษาดูงาน นอกจากความรู้ด้านวิชาการและทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านพรหมสวรรค์ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมและจริยธรรม โดยการเข้าร่วมโครงการครูแด เพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ดำเนินโครงการโดยสถานีตำรวจภูธรสว่าง จัดอบรมธรรมะทุกวันศุกร์ โดยเจ้าอธิการมนตรี และมีการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง
เรียนดีมีความสุขที่นี่พรหมสวรรค์